ເອົາ ສະບາຍດີນັກຮຽນເບິດທຸກຄົນ ມື້ນີ້ສາວຄູສິພາພວກຫຼານມາຮຽນ ວິຊາວິທະຍາສາດ ແລະ สิ่งแวดล้อม อันนี้แม่นปึ้มแบบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ และสิ่งแวดล้อมเนาะ อ่า ถ้าผู้ใดมีปึ้มแบบนี้ให้พวกหลานเอามาใช้ เพราะว่าชั่วโมงนี้เราจะได้เรียนวิชาใหม่แล้วบ่แม่นวิชาภาษาลาวแล้วเนาะ อ่า สิ่งแวดล้อมนี่ อ่า ก่อนอื่นเมื่อให้พวกหลานสังเกตเบิ่งรูปนี้ อ่า ครูกับนักเรียนเห็นหยังเนาะ เขาเจ้าออกไปเบิ่งต้นไม้เนาะ แล้ววันนี้สาวครูสิพามาเข้าข้อที่หนึ่งแบบนี้เด้อ ให้เปิดมาปึ้มแบบนี้ อ่า หน้าที่หนึ่งเลย สีเขียวหน้าที่หนึ่งเนาะ หลังจากนี้แล้วสาวครูสิพาพวกหลานมาเบิ่งตรงนี้ วิชาวิทยาศาสตร์ และสิ่งแวดล้อม บทที่หนึ่ง สิ่งแวดล้อมอ้อมตัว อ่า คำว่าสิ่งแวดล้อมอ้อมตัวนี่แม่นผู้ใดเข้าใจเนาะสิ่งแวดล้อมอ้อมตัว อ่า บัดนี้เฮาสิมาเข้าข้อที่หนึ่งนำกัน มาช่วยกันสังเกตสิ่งอ้อมตัว นอกห้องเรียนนำกัน อ่า ตัวนี้แม่นให้พวกหลานสังเกตเบิ่งสิ่งที่อยู่อ้อมตัวของพวกหลาน พวกหลานจะอยู่ไสก็ตาม แต่ว่าให้พวกหลานสังเกตเบิ่งสิ่งอ้อมตัว แล้วมาสังเกตเบิ่งรูปนี้เพิ่นว่า เจ้าพบเห็นหยังแด่ พวกมันอยู่ไส มีชื่อว่าแนวใด ตัวอย่างว่า อ่า ถ้าพวกหลานอยู่เฮือน พวกหลานสังเกตออกนอกปองเยี่ยม จะเห็นหยังแด่ อาจจะเห็นต้นไม้ จะเห็นนก จะเห็นแม่นหยังหลายๆอย่างเนาะ แล้วบัดนี้เฮามาสังเกต มาสังเกตนำกัน อันใดเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและคนสร้างขึ้น บัดนี้เฮามาสังเกตเบิ่ง อ่า ตัวอย่างว่าอันนี้แม่นรูปหยัง กบ กบนี่มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติหรือว่าคนเฮาสร้างขึ้น อ่า อันนี้เด้รูปหยัง รูปนก อ่า อันนี้ อันนี้แม่นนกนี่คนเฮาสามารถสร้างขึ้นได้บ่หรือว่ามันเกิดขึ้นเองจากธรรมชาติของมัน ต้นไม้เด้ แล้วอันนี้สวนผักเด้ อันนี้เด้ดอกไม้ ตักแตน อ่า บัดนี้เฮามาเบิ่ง แล้วเฮาจะมาจัดแยกออกนำกันเนาะว่าตัวใดแม่นธรรมชาติสร้างขึ้น หรือว่ามันมีจักหมวดนำกันเนาะ อ่า บัดนี้เฮามาอ่านตัวนี้มาเบิ่งอยู่นี่เด้อ นี่ กบนี่แม่นมันไปจัดเป็นสัตว์ อันนี้ก็สัตว์ อันนี้ก็สัตว์ แล้ว อันนี้แม่นพืช อันนี้ก็เป็นพืช แล้วอยู่ในนี่อ่าส่วนผักนี่ก็เป็นพืช และคนมีคนพร้อม แสดงว่ารูปอยู่ในนี่เฮาสามารถจัดเป็นสามหมวดได้คืออ่าอันนี้แม่นธรรมชาติสร้างขึ้นเนาะอยู่ในนี่เนาะแม่นจัดออกเป็นสามหมวดคือ หมวดสัตว์ แล้วก็พืช แล้วก็คน อันนี้ให้พวกหลานจื่อไว้เนาะสำหรับอ่านี่แม่นเฮาจะมาสังเกตซ้ำเท่านี้ แล้วเฮาจะมาต่อข้อที่สองที่ออกมาข้อที่สองจงสังเกตสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนอ่าสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนเฮาจะสังเกตเลยเฮานั่งอยู่และเฮาจะมีหยังแด่ที่ว่าอยู่อ้อมข้างของเฮาสิ่งอ้อมตัวในห้องเรียนมีหยังแด่สิ่งอ้อมตัวในห้องเรียนมีอีหยังนี่อันนี้แม่นหยังโต๊ะนี่เด้ตังนี่เด้ถุงโซดำปึ้ม กระดาน หมวก คันโฮม ตุกน้ำ อันนี้ล้วนแล้วแต่แม่นสิ่งแวดล้อมอ่าในห้องเรียน ในห้องเรียนนี่อ่าตัวอย่างว่าฝนตก แดดออกเราอาจจะถือร่มไปนำหมวกเด้เอาไปกันแดด แล้วมันมีหลายๆอย่างน้ำนี่เราต้องใส่กิน อันนี้แม่นแน่นอนว่าอุปกรณ์การเรียนเราต้องมีอยู่ในห้องเรียนเราแล้วสำหรับข้อนี้แม่นให้พวกหลานสังเกตเบิ่งรูปภาพเหล่านี้ว่า อุปกรณ์หรือว่าสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนแม่นมีนี้ แล้วนอกจากนี้ยังมีหลายอย่างเนาะบัดนี้สาวครูสิพาพวกหลานไปต่อข้อที่สามข้อที่สามสิ่งต่างๆอยู่อ้อมตัวเฮาสิ่งต่างๆอยู่อ้อมตัวเฮาบัดนี้อ่าพวกเฮามาช่วยกันจัดกลุ่มวัตถุนำกันว่ามันมีจักกลุ่มอยู่นี่อ่าอันนี้เฮาเฮาต้องได้มาจัดกลุ่มนำกันว่าอันนี้เด้เฮาสิจัดไปไว้กลุ่มใดเมื่อกี้ข้อที่หนึ่งครูอ่าข้อที่หนึ่งที่สองเฮาได้เรียนมาแล้วครูเว้าแล้วว่าอ่าเฮาสามารถจัดเป็นกลุ่มพืชอ่าสัตว์แล้วก็คน แล้วก็แม่นหยังอีก คนเฮาสร้างขึ้นบ่จากธรรมชาติอันใดที่ว่าคนเฮาสร้างขึ้นเฮาก็สามารถจัดไปได้อ่าตัวอย่างว่าอันนี้แม่นจัดไปอยู่กลุ่มสัตว์สามหนึ่งสองสามอันนี้อาจจะเป็นกลุ่มของสัตว์ อันนี้เดอาจจะเป็นพืช อันนี้แม่นคนเฮาสร้างขึ้นมีหนึ่งสองสามสี่อันนี้เนาะแม่นคนเฮาสร้างขึ้นเฮาสามารถจัดได้แบบนี้ นอกจากนี้เดอ่าสคูตุกน้ำเดสิจัดไปไว้ไสแม่นคนเฮาสร้างขึ้น แล้วต้นไม้เดต้นไม้แม่นธรรมชาติสร้างขึ้นมามันเกิดเองจากธรรมชาติโดยคนเฮาบ่ได้สร้างเนาะถ้าเป็นผักเป็นอีหยังเฮาก็ปลูกได้แต่ว่ามันก็ต้องขึ้นของมันเองเฮาบ่สามารถบีบหรือว่าปั้นมันขึ้นมาเป็นคือจังโต๊ะปึ้มคันโฮมหมวก อันนี้แม่นคนเฮาสร้างขึ้นมาอยากได้แบบใดเฮาก็สร้างเอาแต่ว่าต้นไม้แบบนี้เด้เฮาจะเฮ็ดได้แต่แต้มหรือว่าปั้นเนาะอันนี้แม่นมันเกิดจากธรรมชาติ อันนี้ก็ธรรมชาติ อันนี้ก็ธรรมชาติอ่าสำหรับบทเรียนบทนี้พวกหลานสามารถเข้าใจได้บ่อ่าหนึ่งสิ่งที่อ่ามันเกิดขึ้นเองจากธรรมชาติสองแม่นคนเฮาสร้างขึ้น สิ่งแวดล้อมที่อ้อมตัวเฮาแม่น
ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่อ้อมตัวเฮาล้วนแล้วแต่แม่นสิ่งแวดล้อม อ่า บทเรียนเฮามาฮอดนี้เบิดเพียงเท่านี้ ถ้าพวกหลานบ่เข้าใจตัวใดสามารถถามครูได้เนาะ ขอขอบใจ